สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับรอบจับคู่ของเรานะครับมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรในรอบนี้นะครับก็จับคู่ลดทันที200 บาทนะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับในช่วงเย็นๆของเรานะครับพี่ๆท่านใดที่ถูกอกถูกใจองค์ไหนนะครับเน้นย้ำนะครับโทรไวกว่า นะครับบางทีรายอาจจะไม่ดูบ้างก็เป็นไปได้นะครับแต่ขออนุญาตใช้คำว่าโทร นะครับโทรผมจะได้เก็บไว้ให้ได้เลย นะครับโทรนะครับเน้นย้ำนะครับแล้วพยายามจะย้ำนะครับว่าโทรจะไวกว่านะครับใครไวใครได้ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับของเราพี่นะครับไม่มีการกักให้กันนะครับ 100% นะครับไม่มีแบบว่ากักเลยนะครับใครปิดได้ปิดเลยนะครับใครไวใครได้เนาะก็เก็บเงินปลายทางเดี๋ยวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้น นะครับรถ200มาดูกันดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับใครไวใครได้นะครับสโลแกนแผงจรพระเครื่องของเรานะครับมาเลยดีกว่า รายการแรก เอ๊ะผมไปได้เหรียญมาพี่อันนี้ชุดนี้เป็นชุดที่ เขาเรียกอะไรนะเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเนี่ยเดี๋ยวสดๆร้อนๆเลยนะพี่หลวงพ่อโสธรเนี่ยพี่มาดูก่อนนะครับพี่มาดูก่อนนะครับเผื่ออาจจะเป็นพระสายพี่ๆดูเลยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย นะครับหลวงพ่อโสธรหลังเสด็จพ่อร5อันนี้เป็นพิมพ์กระไหล่เงินหรือเปล่าพี่ใช่ไหมเป็นกระไหล่เงินไหมเอา300นะบอกแล้วจับคู่ต้นที่200 บาทอะจับคู่มาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลดให้ทันที200 บาทนะครับองค์นี้เอา300นะครับอันไหนเดี๋ยวผมจะได้แยกฝั่งไว้ให้นะครับผมแยกฝั่งไว้ให้แล้วก็อันนี้เป็นเตารีดนะเตารีดหล่อวัดครับพี่เนื้อเหลืองอันนี้คาบเหือนะครับนะที่ปุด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 ขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับองค์นี้เป็นคาบเหือคาบใครนะครับเอา300 บาทนะครับก็แค่ว่าร่องรอยการหล่อโบราณเขาธรรมชาตินะครับผมก็ชื่นชอบโดยเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับร่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาติ300 บาทนะครับจับคู่ต้นที่200นะครับจับมาได้เลยพี่นะครับองค์นี้รูปปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้เป็นรูปนะครับหลวงปู่สุขนะ ปู่สุขปากคลองนะครับอาจารย์ใหญ่ชัยนาทนะครับโอ้โหเจอแบบนี้ดูกระดาษเด เจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้ครับพี่นะรูปอาจารย์ใหญ่ชัยนาทนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็นะครับองค์นี้เลยพี่โอ้โหนี่ก็สวย แล้วนี่เป็นหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับพ่อมุ้ยดอนไร่นะเนื้อสวยเนื้อคล้ำเนื้อกล่ำออกมาเลยพี่เอ้ยนะครับสำหรับองค์นี้นะ สวยจริงไม่อิงนิยายพี่ อ่ะแบ่งไงเอาไป300นะครับจับคู่ต้นที่200นะนะครับหลวงปู่บุญอันนี้เป็นพิมพ์สะดุ้งกับเนื้อผงยาครับพี่นี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อดิสะดุ้งกับผงยา สวยนะ นะครับบาสวยนะ ผงยาก็พี่สะดุ้งกลับ เจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้อะพี่นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้พี่300สะดุ้งกลับนะครับสะดุ้งกลับยังแค่300พี่คิดดูแล้วกันนะครับ นางพญาครับพี่นะครับองค์นี้พระได้สวยเข่าตรงนะครับเข่าตรงครับพี่นางพญานะครับพิษณุโลกโอ้โหพี่นะครับดูความแกร่งความแห้งและความเก่านะครับเขาเรียกว่าเม็ดแร่นี่รอยให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับเอาไป400บาทนะครับนางพญาครับพี่เข่าตรง สวยนะนะครับ400บาทนี่สวยนะราคาขยับอยู่ประมาณนี้นะครับองค์นี้เป็นพระคงครับพี่ นะครับพระคงก็สวยครับพี่นะครับอาจจะเขาเรียกว่าเก่าก่อนจากกรุ นะครับเก่าก่อนออกมาจากกรุเขาเลยเนี่ย สวยเดิมเป็นธรรมชาติ นะครับสวยเดิมเป็นธรรมชาติ เอาในราคาแบ่งนะ300นะครับจับคู่มาพี่รถทันที200บาทนะครับวัดพระครับพี่นะครับพิมพ์สมาธิเนื้อแห้งแก๊กเลย นะครับวัดพระพิมพ์สมาธิเนื้อแห้งเนื้อแกร่งและเนื้อเก่านะครับนี่เก่าจริง เห็นไหม นะครับเก่าจริงเห็นไหม300วัดพระนะครับวัดพระ300บาทนะครับอันนี้เป็นหนุมานครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อออกดำๆนะมีร่องรอยคราบทอง นะครับนะมีร่องรอยคราบทองครับพี่ด้านใน <coughs> เห็นไหม มีร่องรอยคราบทองนะ ในส่วนลึกๆพระได้สวย ได้ธรรมชาตินะครับพระได้สวยได้ธรรมชาติ300บาทนะครับอันนี้หนุมานจับเข่านะพ่อสุนสารากุลนะครับแล้วก็องค์นี้พี่สมเด็จไพ่ตองเนื้อเหลือง <coughs> นะครับเขาเรียกว่าเนื้อเหลืองพุทธคุณ เห็นไหมเนื้อเหลืองพุทธคุณ เนี่ย เหลืองพุทธคุณนะด้านหลังเขาเขียนไว้ว่าปี15ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะอันนี้ผมไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพี่ แต่ก็คือว่าอยากจะให้พี่ๆได้แบ่งปันกันเอาไป300เนี่ยแบ่งปันกันหาที่หาทางได้เลยพี่พระสวยนะ ไม่ใช่พระแบบโอ้โหไม่สวยพี่นี่พระสวยเลย300บาทนะครับสมเด็จไพ่ตองบอกผมแบบนี้แล้วกันพี่เอาไปศึกษาดูได้นะครับเอาไปศึกษาดูได้พระรีรามเม็ดขนุนเม็ดนี้สวยมาก นะครับทั้งแห้งทั้งแก่งทั้งเก่าเลยพี่เห็นดูเนี่ยดูค่าปลาดินเห็นไหมดาดำๆนะพี่นะความเก่า ความเก่าจงบังเกิดเลยองค์นี้ เก่าจริงแห้งจริง นี่ครับว่าเก่าจริงแห้งจริง เอา400นะครับรีลาเม็ดขนุน400บาทนะครับรูปหล่อ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับน่าจะเป็นออกวัดอะไรนะนะครับดูที่กี่ชายนะ โอ้โหพี่ขี้ตานะครับดูจมูกดิเป็นลูกชมพู่เลยนี่อันนี้กรอบเข้ามาแบบนี้นะผมจัดให้พี่ๆแบบนี้นะกรอบเข้ามาแบบนี้พี่ดูความเก่าแล้วกันนะครับเนื้อออกสาแดงนะครับออกเป็นจ้ำจ้ำจ้ำขึ้นมาแดงๆเลย นะครับเอาไป400รูปหล่อหลวงพ่อเงิน400บาทนะครับพระกิ่งครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งเก่า นี่ครับเป็นพระกิ่งเก่าครับพี่ เนี่ยมาหล่อโบราณนะครับเป็นพระกิ่งเก่าหล่อโบราณอาจจะเป็นพระกิ่งสายวัดสุทัศน์นะรอยช่อเดิมตาใบเดิมนะครับร่องรอยช่อเดิมและตาใบเดิมนะครับพระกิ่งสายวัดสุทัศน์เป็นพระกิ่งสายที่มีความสวย ที่มีความเก่า400 บาทนะครับพระกิ่ง400นะครับนี่องค์นี้นี่องค์นี้สวยมากนะครับหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะปู่ทิมเสกใช่ไหมนะสมเด็จนะ นะครับเชื่อไหม นะครับเชื่อไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะครับเชื่อไม่เชื่อนะครับรับชมไปพร้อมกับผมเลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะ เนี่ยนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะพิมพ์ใหญ่ฐานพระทิพย์วัดไผ่ล้อมเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะครับวัดไผ่ล้อมใช่ไหม นี่เข้าให้ดูเนี่ยปู่ทิมเสกเนี่ยนะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพฐานพระทิพย์เนื้อผงจินดามณีวัดไผ่ล้อมปี13เนี่ยหลวงปู่ทิมเสกเนี่ย นะครับเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยเป๊ะเลยเนี่ยหลวงปู่ทิมเสกเนี่ย นะครับเนี่ยดูภาพใหญ่เนี่ย นะครับเนี่ยหลังผ้าทิพย์เนี่ยนะครับหลังฐานผ้าทิพย์เนี่ย นะครับหลวงปู่ทิมเสกปี13นะครับก็ผมบอกแล้วพระผมได้เดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชัดโอ้โหชัดๆนะครับชัดๆเอา400 บาทครับพี่นะครับองค์นี้นะ400 บาท นะครับ400 บาทแล้วก็ เหรียญหล่อ นะครับเหรียญหล่อนี้เป็นหล่อหน้าเสือนะครับหล่อหน้าเสือ หล่อสวย หล่อเดิมครับพี่นะหล่อหน้าเสือนะ หล่อสวยหล่อเดิมหล่อธรรมชาติ เนี่ยครับหน้าเสือเอา400นะครับหลวงพ่อน้อยครับพี่ โหหล่อเป็นเขาเรียกหล่อเป็นคาบไปเลยอ่ะ400 บาทนะครับแบ่งปันพี่จับคู่รุ่นที่200นะครับบางทีก็อาจจะเล่นเพลินไม่ได้บอกกล่าวนะครับก็จับคู่มาหาผมได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับพยายามเน้นโทรนะครับเน้นโทรนะครับ ดูเนื้อนะนะครับวันนี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับพี่ พิมพ์ใหญ่ไม่ใช่ไม่สวยพิมพ์ใหญ่นี่สวยสุดๆเลยพี่ เห็นไหมสวยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลยนะพิมพ์ใหญ่ครับพี่ พิมพ์ใหญ่เอา400 บาทนะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่400พิมพ์ใหญ่400นะครับพระปิตาครับพี่องค์นี้จะพลาดก็พลาดไม่ได้อีกต่างหากนะครับองค์นี้จริงๆเลยบางท่านบอกสายใต้บางท่านบอกยาคูคำดีสปป.ลาวนะครับก็ ออกทองแดงเถื่อนนะครับออกทองแดงเถื่อนจะเป็นที่ไหนนะครับจะเป็นที่ไหนนี่อันนี้น่าคิดน่าวิเคราะห์นะครับน่าคิดและน่าวิเคราะห์พี่ สำหรับองค์นี้นะ คือพี่ๆได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับเอา400นะครับพระปิตา ปิดตาแล้วก็องค์นี้พี่เนื้อชินเงินนะครับเห็นขาวๆไหมคาบประหลอดนะเป็นพระลีลาครับพี่นี่ดูคาบเนี่ย เห็นไหมนะครับไม่ใช่แบบพระเนื้อชินทั่วๆไปชินใหม่ๆนะครับนี่ชินเงินนะครับ ประหลอดขาวๆยังขึ้นอยู่เลยชินเงินนะครับชินเงินแบบเขาเรียกอะไรแบบดั้งเดิมนะครับชินเงินแบบดั้งเดิมเลยพี่นะครับเนื้อสวยๆพระบางเชียบเลย400พระลีลาเนี่ยอันนี้คือเก่าครับพี่นะที่เราได้มานะแล้วก็อันนี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นักกล้ามนะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะหลังยันอันนี้เป็นยันอุเอา300 เนื้อผงคุกรักครับพี่นะครับพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย ใส่ตลับแขวนใช้มาเดิมๆเลยพี่ไม่ได้แกะไม่ได้งัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับมาแบบนี้เลยจะพี่จ๋านะครับ300 บาทนะครับจับคู่ได้จับคู่รถที่200นะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของเรานะครับ อีกหนึ่งองค์ที่เขาเรียมเก็บไว้นะครับหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับพี่นะครับหลวงพ่อโสธรสองหน้าสวยไหมเราพี่ดูเนื้อดิ นะครับ57 57ป่ะใช่ไหมคือที่เขานับเม็ดด้านบนเห็นไหมน่ะเม็ดพระศกด้านบนเห็นไหม5แล้วก็แถวที่2เป็น7ใช่ไหม2 4 6 8 7ครับพี่นับ57เนี่ย57 57เนี่ย นะครับสวยนะ เอา400นะครับ400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็นี่ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อโตบางพลีนะครับหล่อโบราณครับพี่ นะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อโตบางพลีโอ้โหหล่อโบราณแล้วค่าเบ้าเดิมเลยตะไบแห้งๆแบบนี้พี่นะครับดูร่องรอยตัวยันเนี่ย เห็นไหมร่องรอยตัวยันเนี่ย สวยธรรมชาติ เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็ไปกันเรื่อยๆครับพี่นะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่ นะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล นี่ดูเนื้อดิ โอ้ได้สวยนะ เนี่ยโอ้โหได้สวยนะ ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับผม วัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่นี่ครับดูเนื้อข้ามด้านหลังเนี่ย เห็นไหม วัดใหญ่ชัยมงคลองค์นี้เอา400 บาทนะครับขุนแผนเคลือบ นะครับ400 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะออกคลองขอมไหม ผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ที่ออกคลองขอมไหม เนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่หลังยันใบพัด อันนี้ปู่สุข 100% 2466โหเนื้อแห้งแห้งจนลั่นพี่ นะครับเป็นพระผงพิมพ์รัศมีหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะ400 บาทนะครับ ลูกอมปู่ทิมนะครับลูกอมเราก็จัดให้ดิพี่ดูเนื้อดินะครับลูกอมหลวงปู่ทิมผมเอา300นะครับลูกอมหลวงปู่ทิม300 บาท นะครับหลวงปู่ทิมนะ300หลวงปู่ทิม300แล้วก็อันนี้เป็นสิงห์ครับพี่นะครับสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นสิงห์เนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยด้านหลังเขาจะมีร่องรอยการเขียนไว้อะไรบุรีบุรีเนี่ยเห็นไหมมีตัวยันอักขระเลขยันแน่นอนพี่นะครับเนี่ยด้านหลังนะคือบางทีเราอาจจะอ่านไม่ค่อยเห็นเพราะมีคราบติดมาด้วยเอาไป300สิงห์เนื้อดินนะครับองค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นปู่ฤาษีนะครับฤาษีได้แห้งฤาษีได้เก่าได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ สวยจริง นะครับสวยจริงไม่มีอิงนิยายด้วยนะครับของเรานี่ได้เดิมแน่นอน ได้เดิมและได้ธรรมชาติเอาไป300 บาทนะครับ โอ้ยองค์นี้ครับพี่นะครับภาพหลวงพ่อกวยครับพี่ดูเม็ดสีแล้วกันนะครับองค์นี้มีรอยต่อโค้ดนะด้วยใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะมีร่องรอยการต่อโค้ดด้วยนะเนี่ย อันนี้กระดาษเดิมนะ นะครับได้มาเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อกวย พ่อกวยภาพนี้ขอ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับมเหสวนครับพี่นะครับเนื้อสวยนะนะครับมเหสวนเรานี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะจ๊ะพี่จ๋านะครับเนื้อสวยสวยพี่นี่หน้าไว้ใช้พุทธคุณนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้ นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนและพร้อมใช้ นะครับซึ่งต้องใช้คำว่านะครับเขาได้มาแบบโหเดิมๆมากเลยพี่นะครับเนื้อพระนี่ตัวจี๊ดจริงเนื้อเนี่ย นะครับมเหสวนหน้าแขวนเลยนะครับหน้าแขวนอาราธนาพุทธคุณนะครับ400 บาทนะครับจากผู้ร่อนที่200นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวย นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเหลืองสวยนะครับโหจีวรแบบผิวนะครับจีวรแบบพลิ้วเลยพี่นี่ดูเนื้อนี่นะครับดูรอยลายมุ้งนี่พี่นะลายมุ้งรากผักชีนะครับร่องรอยการหล่อโบราณ400 บาทนะครับพิมพ์นิยมนะครับ นิยม A ด้วยดิพี่เห็นไหม โอ้โหสวยจริงพี่400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระท่ามาปางเนื้อดิน นี่ครับพระท่ามาปางเนื้อดิน โอ้ยเนื้อดินเขาเนื้อดินสวยนะ เห็นไหมเม็ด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 เลยนะครับเนื้อดินสวยมากองค์นี้นะ400 บาทนะครับท่ามาปางเนื้อดิน เหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะบ้านแค นะครับเหรียญนะหลวงพ่อกวยบ้านแค นะครับเหมือนติดกระไหล่ทองมาด้วยนะนะครับยกช่อฟ้าศาลาในว่าวัดเดิมบางนะครับ อันนี้เป็นวัดเดิมบางเอา300 บาทนะครับวัดเดิมบาง300นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้มีมือรองนะนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยหูประบา นะครับหูประบ่าองค์นี้เอา450 บาทนะครับราคาจะได้ไม่ซ้ำกันครับพี่รอยจีวรสวยคมชัดลึก นะครับร่องรอยจีวรสวยคมชัดลึกนะครับราคาจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับผมเลยจัดให้450 บาท เห็นไหมเนี่ยจีวรนี่แม่พาดขึ้นมาเป็นเส้นเส้นเส้นเลยนะ นะครับจีวรพาดขึ้นมาเป็นเส้นเลยพี่แล้วเนื้อดูนี่ โอ้โหเนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อเดิมเลย450 บาทนะครับ พระผงก็ดูผีวัดโพครับพี่นะครับเนื้อแห้งๆครับพี่นะครับองค์นี้เหมือนร่องรอยในการลงรักไว้นะครับพระผงก็ดูผีองค์นี้นะครับเหมือนมีร่องรอยการลงรักไว้ ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมการลงรักดำไว้ องค์นี้เขาลงรักรักษาพื้นผิวไว้นะครับพระผงก็ดูผีเอาไป400 บาทนะครับพระผงก็ดูผีวัดโพ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เป็นปู่สุกปากคลองมะขามเท่าครับพี่รอยจานยังเห็นอยู่นะเอียงให้ดูเห็นไหมเห็นร่องรอยในการจานไหมนะครับนี่คือจานเดิมจานสวยจานธรรมชาติ400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นปางซ่อนหา นะครับปางซ่อนหาครับพี่หลวงพ่อทับ นะครับหลวงพ่อทับวัดทอง วัดทองที่ไหนวัดอานงจะพี่จ๋าเนี่ยครับมีเล่นมุกนิดนึงนะเนี่ยมีเล่นมุกนิดนึงเอาไปพี่แบ่งให้เอา400นะครับองค์นี้อยู่ในตลับด้วยนะ พ่อทับ400บาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับจะเป็นรับพิมพ์พนมมือนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นี้ลงรักแดงเลยนะ เห็นไหมลงรักแดงเลยนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เอาไป องค์นี้นะเอาไป300ปู่บุญนะครับปู่บุญแล้วก็นี่ครับพี่จอบอันนี้จะเป็นของนะครับหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปครับพี่นับเนื้อสวยสวย เห็นไหมพี่นับหลวงพ่อไปเนื้อสวยนะ นะครับหลวงพ่อไปครับพี่2478น้ำทองกระจายเลยพี่เห็นไหม เนี่ยรอยหล่อสาแดงจ้ำแดงนี่ครับคาบน้ำทอง สวยพี่นะครับสวยแล้วช่อด้านล่างดูรอยช่อเลย400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็วัดเกต วัดเกต7ชั้นนิยมพี่ค่าแป้งเดิมนะครับวัดเกต7ชั้นนิยมค่าแป้งเดิม อันนี้นิยมนะ เห็นไหมดูด้านหลัง ความแกร่งความแห้งรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับความแกร่งและความแห้งรอยปูไต่รอยหนอนด้นร่องรอยครบทุกอย่างเลยเอาไป400 บาทนะครับวัดเกตนะ7ชั้นนิยมนะครับวัดเกต7ชั้นนิยมแล้วก็เหรียญครับพี่นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับรุ่นแรกนะ นะครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนี่รุ่นแรกนะ นี่ครับนี่ดูด้านหลังนี่ สวยจริงๆนี่ครับปี2519รุ่นแรกปี19นะนะครับปี19นี่พี่ดูลายเสือลายพาดกรท่านเนี่ย สวยเดิมธรรมชาติ400 บาทนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะพี่รุ่นแรกนะ400แล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะเป็นพระยอดธงครับพี่ไม่มีเดือยนะพี่นะหล่อทรงพระยอดธงยุทธยาเลยพี่นับเนื้อสวยเหลืองอมเขียวขันลงหินนะครับเนื้อสวยมาก ขันลงหิน เห็นไหม เอาไป400 บาทนะครับขันลงหินเอาไป400พี่นะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับขี่ไก่ นะครับขี่ไก่หาง3เส้นไหม ดูเนื้อนะครับหาง3เส้นนะครับอกเป็นอกตัววีเลยเนี่ย นะครับมวลสารเดิมอกวีด้านหลังก็พี่ดินกรองต้องตาตึงเลยนะพี่นะนับกรองมาต้องตาตึงเลยเนี่ย สวยเดิมธรรมชาติ แบ่งปันพี่ นะครับแบ่งปันพี่ เอาไป โหนี่เอาไปเท่าไหร่อะเอาไป400 บาทนะครับราคานี้นะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระร่วงเนื้อชินนะ ครับไม่น่าเป็นชินเงินด้วยนะ นี่อย่าดูหน้าตาพระร่วงดินะครับทรงเครื่องสวยมาก นะครับทรงเครื่องสวยมากครับพี่นะครับพระร่วงเนื้อชิน นะครับพระร่วงเนื้อชินครับพี่หลังรางปืน น่าจะเป็นชินเงินนะ หลังรางปืนครับพี่ รางปืนสวยรางปืนเก่ารางปืนแบบเป็นธรรมชาตินะครับนะรางปืนสวยรางปืนเก่าและรางปืนแบบเป็นธรรมชาตินะพี่ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้คำว่าเป็นอะไรที่ โอ้โหหน้าจี๊ดหน้าจ๊าดเหลือเกินในเงี้ยหน้าจี๊ดหน้าจ๊าดเหลือเกินเลยดิ เอาไป400 บาทนะครับพระร่วงนะพระร่วงเอา400โอ้โหนี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยพี่เกตทะลุซุ้มนะครับหลวงวิจารณ์เนี่ยพี่ นะครับหลวงวิจารณ์เนี่ยพี่นะครับโอ้โหดูเนื้อดิ เห็นไหมดูข้าแป้งเลยเกตทะลุซุ้มดูดิใบหน้าผลมะตูมเลยพี่นะในซอกแขนลึกฐานเป็นชั้นเป็นสันเป็นเส้นเลยพี่ เนื้อเก่าเนื้อแห้งรอยสับรอยตัดด้านข้าง นี่แล้วดูเนี่ย ด้านหลังเห็นไหมดูข้ามน้ำมันตังอิ้วเนี่ยนะครับพี่ดูข้ามน้ำมันตังอิ้วได้นะครับสำหรับน้ำมันตังอิ้วแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ เกตทะลุซุ้มนะครับ สวยพี่จับคู่ล้นที่200นะผมขอ500พี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงวิจารณ์นะครับสวยมากเกตทะลุซุ้มขอ500 บาทนะครับขี่นก ดูเนื้อเนี่ย นะครับพ่อปานขี่นกอันนี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับพ่อปานพิมพ์ขี่นกแล้วพี่ดูอุดด้านบนในอุดเดิมอุดธรรมชาตินะครับร่องรอยการอุดด้านบนนะครับเป็นร่องรอยการอุดเดิมและอุดธรรมชาติ สวย นะครับไม่ใช่ไม่สวยสวยเลย นะครับองค์นี้เอา400นะขี่นก400แล้วก็นี่เลยพี่นะครับองค์นี้อาจจะมีราคานิดนึงนะ นี่ดูเนี่ย นี่นะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเฮงเขาดินครับพี่ นะครับหลวงพ่อเฮงเขาดิน นะครับวันนี้เป็นอะไรเป็นเขี้ยวแกะน่าจะเป็นเขี้ยวสอแกะเลยนะ นะครับฉ่ำเลยพี่แล้วอยู่ในเลี่ยมด้วยอันนี้เอาไป900จับคู่ต้นที่200 บาทนะเอานี้900 บาทนะครับ โอ้โหพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับเสือพ่อเฮงเขาดินนะครับ900 บาทนะครับ พ่อเฮงเขาดิน900แล้วก็ สำหรับองค์นี้ขออนุญาตนำกรรไกรตัดนะครับ ขออนุญาตนำกรรไกรตัดออกมาให้ชมนะพี่นะครับโอ้โหพิมพ์ปั้นนะครับดูเนื้อเนี่ยเนื้อกะลาพิมพ์ปั้นเนี่ย เห็นไหมเนื้อกะลาพิมพ์ปั้น สวยมากนะครับไม่ได้สวยธรรมดานะสวยมากครับพี่นะเป็นเนื้อกะลานะหลวงพ่อแก้วพี่ออกวัดปากทะเล นะครับพ่อแก้วออกวัดปากทะเลครับพี่400 บาทนะครับพิมพ์ปั้น อันนี้พ่อปานเลยนะครับดูเนี่ย ดูพ่อปานในศิลป์อ้าปากนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่มีรอยจานนะครับ มีรอยจานนะครับหลวงพ่อปาน นะครับดูเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ดูดิ นี่ครับพี่ดูดิสินอ้าปากนะครับหลวงพ่อปานคลองด่าน เจออย่างนี้ไม่จัดไม่ได้พี่นะใส่ตลับแขวนตลับใช้เนื้อฉ่ำมาก เอา700 บาทนะครับหลวงพ่อปานนะ700นะครับใครไวใครได้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับมวลสารต้องใช้คำว่าหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับมวลสารเป็นเม็ดมวลสารเป็นก้อนนะครับ บอกคำเดียวเลยว่าหลังกระดานองค์นี้นะครับสวยนะครับอันนี้จะแก่มวลสารเขาเรียกว่าเนื้อก้นนะครับแก่มวลสารแก่น้ำมันตังอิ้วเนื้อก้นคกครับพี่ หลังนะครับนะหลังกระดานเห็นไหมกระดานไม่มีความแหลมนะพี่นะกระดานทื่อไปหมดแล้วกระดานทื่อไปหมดแล้ว ในราคาเบาๆ เอาไป500 บาท นะครับ500 บาทใครไวใครได้ นะครับใครไวใครได้นะ500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับจับคู่มาลดทันที200 บาทนะครับใครไวใครได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ